เงียบชิบหาย เฮ้ย โอ้โห ดอกนี้ มาทีเดียวนะคะ วาย4ตัวเลยนะคะเพื่อน เป็นไงต้องให้ด่าก่อน <laughs> 18,000นะทุกคน ดูวายมา4ตัวนะคะ ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนด้วยนะ วันนี้นะเราก็เปิดมาที่เกม Fortune Mouse นะคะ หรือว่าเกมหนูนรกนั่นเองนะ ก็วันนี้เอาทุนมา 10,000 บาทนะ ก็จะเยอะกว่าเดิมนิดหนึ่งเนาะเพื่อนๆ อาจจะไม่นิดแหละนะทุน 10,000 นะ เดี๋ยวเรานะจะมาปั่นเกมนี้กันเลยว่าจะได้กำไรจากเกมนี้กันหรือเปล่านะจ๊ะ เกมนี้คือฟีเจอร์เกมดีมากนะทุกคน แล้วแบบแจกโคตรหนักนะ bet สูงสุดก็จะอยู่ที่ 500 นะคะ มา เดี๋ยวเราจะลองปั่น bet เท่าไหร่ดี 250 นะ แล้วก็หมุนอัตโนมัติไปเลย 10 รอบ มา เดี๋ยวจะขอยังไม่เปิดเทอร์โบละกันนะคะ เพื่อนๆที่รับชมรับฟังคลิปนี้อยู่นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะเพื่อนนะ มาดูว่าหนูตัวนี้นะคะ จะโดดขึ้นไปอยู่บนหลังคาหรือเปล่านะ อ่ะ ได้มา 150 นานเพื่อน ปั่นไป 10 รอบเมื่อกี้ มา <coughs> เทอร์โบไปเลย หมุนเองไปเลยนานเพื่อนนะ ท่านเพื่อนสนใจนะ อยากมาลองเล่นเนี่ย เดี๋ยวดูคลิปจนจบก่อนก็ได้นะ แล้วค่อยตัดสินใจทีหลังนะคะ ถ้าอยากลองเล่นก็เดี๋ยวเรานะคะ จะทิ้งลิงก์สมัครนะคะไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ เพื่อนๆก็สามารถกดคลิกกันเข้าไปได้เลยเนาะถ้าอยากเข้ากลุ่มนะก็ add ไลน์เข้าไปหาแอดมินได้เลย ลิงก์อันเดียวกันนั่นแหละนะคลิกกันเข้าไปได้เลยเนาะ โอเคมา โอ้โห ทุน 10,000 นะคะ ตอนนี้มีเหลืออยู่ 5,000 ละ มา อ่ะ โอ้โห สวยนะคะ เงินรางวัลก้อนโต โอเค 5,000 กลับคืนมาแล้วนะคะ เพื่อน โอ้โห เพิ่งจะบ่นๆไปนะคะ มา สวย ดอกนี้ได้ตัวแพงแล้วก็วายอีก3ตัวเลยนะทุกคนบอกเลยเกมนี้ bet ยิ่งหนักแล้วถ้ามันยิ่งแจกนะก็คือได้แบบแน่นอนแตกแบบแน่นๆแน่นอนนะเกมนี้เนาะ เล่นแบบไม่เบื่อเลยนะ อารมณ์เดียวกับบัวอุ้ยโอ้โหได้ไหมโอ้โหไม่ได้ว่ะทำไมอ่ะ ทำไมเมื่อกี้ไม่ได้ อ๋อมันต้องเอียงปะเออเนาะมันต้องเฉียงเฉียงหรือเปล่า โหนี่ได้4มุมเลย250 เงิน 10,000 นะคะเราสามารถปั่นแป๊บเดียวจะเหลือ 4,000 ได้นะคะทุกคน ถ้าทุนแบบไม่แน่นพอหรือไม่หนาพอนะคะ อย่าเล่นเบ็ดสูงเด็ดขาดเลย เล่นเบ็ด 10 บาท 20 บาท 50 บาทก็ได้นะคะ เกมนี้ก็แตกหนักอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน มา ลดลงเหลือสัก 250 เหมือนเดิมแหละไป เอาเทอร์โบออกก่อน จะรอดหรือเปล่า <laughs> โอ้ยเหลือ โอเคช่วยชีวิตนะทุกคน มาดิครับ 4 มุมเลยจ้า เท่าไหร่ 5,250 บาทนะเพื่อน โอเคไป เกือบจะตุยเย่แล้วนะคะเมื่อกี้ มาอีกแล้ว 5,000 บาทถ้วนเลยนะคะ รอบนี้จากที่เหลือ 1,500 เฮ้ย โล่งใจนะทุกคน เมื่อกี้เหลือแค่1,000เดียวสุดท้ายเลย เกือบคิดว่าจะไม่รอดซะแล้วนะ ไป เดี๋ยวจะปั่นกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะทุกคนนะ ตอนนี้ก็คือยังอยู่ที่เท่าทุนอยู่นะคะ กำไรนี่ยังไม่ได้เลยอะ ชึบสวยรางวัลก้อนโต โอ้โห ได้ทั้งส้ม ได้ทั้งตัวแพงเลย 5,250 บาทนะคะทุกคนนะ ไปดิ <coughs> ได้กำไรมา 5,000 แล้วเพื่อน ไปใช้กำไรปั่นไปนะคะ ทีนี้ บอกแล้วถ้ามันแจกก็คือแบบหนักจริง โอ้โห ดูดิ ขาดไอ้ตรงเนี้ย ที่จริงมันต้องเรียงแบบเฉียงเฉียงกัน ถ้าแถวตรงมันจะไม่ได้นะ โดดไหมโดด โดด โดด โอ้โห เรายังไม่เข้าฟีเจอร์ของเกมนี้เลยนะทุกคน 4 นาทีจะ 5 นาทีละ หนูยังไม่โดดให้เราเลยนะ เพิ่งจะมีวี่แววว่าจะโดดเมื่อกี้นี้เอง โดดสักทีเถอะ ไอ้เต้าหนู โอเค สวยมา 1,500 ชึบ 1,000 บาท เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้โห ทำไมไม่โดดวะ ทำเชิงตลอด มา750 บาทนะคะ ชึบสวย 1,000 ทุกคนเมื่อไหร่มันจะโดดให้เรา ระหว่างนี้ก็ นะถ้ายังไม่กดติดตามหรือว่ากดถูกใจกดไลค์เนี่ยก็ฝากเพื่อนๆนะเข้าไปกดด้วยนะทุกคนนะ ถ้าอยากเข้ากลุ่มนะกลุ่มแบบโบนัสไทม์นะคะในกลุ่มเนี่ยจะมีแจกกิจกรรมมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันอยู่ทุกวันเลยนะคะทุกคนถ้าสนใจอยากเข้ากลุ่มนะคะก็ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยจ้าคลิกเข้าไปเลยนะคะทุกคนทักเข้าไปหาแอดมินก่อนนะว่าขอเข้ากลุ่มหน่อยอะไรประมาณนี้แต่เพื่อนๆต้องมี user ก่อนนะก็ต้องไปสมัครก่อนสมัครฟรีนะไม่มีฝากก่อนนะทุกคนฝากขั้นต่ำก็ไม่มีนะจะฝาก1 บาท2 บาท3 บาทแล้วก็ฝากไว้เถอะ นะ แต่ฝากบาทเดียวจะไปเล่นอะไรอะ เริ่มเงียบแล้วก็คือหนูนี่ไม่โดดเลยจ้าเราไม่เข้าฟรีเกมของเกมนี้เลย เดี๋ยวจะดูเชิงมันไปก่อนนะว่ามันจะแบบ เงียบให้เราได้อีกแบบนานแค่ไหนนานเพื่อน ไปเทอร์โบ500ไปเลยแล้วกัน เบ็ด500ไปเลยนะคะทุกคน <laughs> อย่าทำนะคะเพื่อน
ธนูเสียงดังเข้าหูยามลมพัด เว้าคู่ละธนูใบลานเสียงดังสนั่นละมีมนต์มีเสน่ห์
เงียบชิบหาย เฮ้ย โอ้โห ดอกนี้ มาทีเดียวนะคะ วาย4ตัวเลยนานเพื่อน เป็นไงต้องให้ด่าก่อน <laughs> 18,000นะทุกคน ดู วายมา4ตัวนะคะ แต่ว่าได้มาแบบ เป็นแบบสี่เหลี่ยมเลยจ้า โอ้โห ไปเดี๋ยวขอลดเบ็ดนิดนึง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ดอกนี้เท่าไหร่ 5,000 บาทนะเพื่อนนะ โอ้โห สุดยอดไปเลยนะคะทุกคน กำไรหมื่นกว่านะคะ 15,000 ไป นะกำไรประมาณ 15,000 นานเพื่อนก็ควรจะเลิกเล่นนะทุกคน <laughs> หลังจากที่แบบมันเงียบมาประมาณเกือบ3นาทีแล้วมั้งใช่ป่ะแล้วก็ปรับเบ็ดเป็น500นะก็ได้มาอย่างที่เห็นเลยนะคะเพื่อนก็เดี๋ยวจะ พอแค่นี้ละกันนะขออนุญาตไปถอนเงินก่อนนะวันนี้กำไร 15,000 เบาๆเนาะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ